สวัสดีค่ะทุกคนพบกับเหมียวนะคะ เที่ยววัดไทยไปกับเหมียววันนี้นะคะเหมียวก็จะพาทุกๆคนมาเที่ยววัดที่จังหวัดสมุทรสาครเหมือนเดิมนะคะ เพียงแต่ว่าก่อนที่เราจะไปที่ จังหวัดสมุทรสาครนั้นเหมียวขออนุญาต แวะที่วัดสางโศกก่อนนะคะ ใครที่เคยดูคลิปของเหมียวว่าก่อนหน้านั้นเหมียวไปที่วัดสางโศกแล้วก็ได้ซองผ้าป่ามานะคะ นี่ค่ะซองผ้าป่านะคะ เดี๋ยวเราจะนำซองผ้าป่านี้นะคะ ไปให้ที่วัด จากนั้นนะคะ เราก็จะแวะไปที่วัดกาหลงต่อทำไมถึงไปที่วัดกาหลง เนื่องจากว่า เหมียวได้จองเหรียญ แผ่นเสือนะคะที่วัดเอาไว้ แล้ว ได้มีการให้ไปรับได้แล้วนะคะ ตอนนี้ก็ถึงวันเวลาที่เราต้องไปเอานั่นเองค่ะทุกๆคน เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปที่วัดไหน เดี๋ยวรอชมตอนต่อไปเลยค่ะ ทุกคนคะตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงถนนทางเข้าของวัดสางโศกแล้วนะคะ มาถึงแล้วนะคะ วัดสางโศกนี่คือด้านข้างของวัดนะคะ อันนี้ด้านหน้านะคะ ตรงนี้คืออุโบสถที่เหมียวเคยมานะคะ ทุกคน ตรงนี้ก็จะทำเป็นแผงกั้นข้างนอกแล้ว ตอนนี้ความคืบหน้าไปเยอะแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะคือศาลไอ้ไข่ค่ะทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปกราบไหว้ขอพรไอ้ไข่ก่อนนะคะ ยอดกฐินนะคะที่ผ่านมาก็คือว่า500,000กว่านะคะ ทุกคนคุณลุงบอกว่า500,000กว่า แต่ทีนี้มันยอดอยู่ที่ การสร้างของอุโบสถหลังนี้ด้านหลังนี้นะคะ คือ2 ล้านกว่า ทีนี้คืออยากจะชวนให้ทุกคนมาที่วัดแห่งนี้มาร่วมกันทำบุญนะคะ ตามจิตศรัทธา นี่นะคะอุโบสถหลังแรกอุโบสถหลังที่สอง พาทุกคนดูอีกรอบหนึ่งนะคะ นี่นะคะเศียรพ่อแก่ เดี๋ยวไงเดี๋ยวแมวขออนุญาตไปที่วัดกาหลงต่อนะคะ เพื่อจะนำ ไปเอาเหรียญที่เราจับจองเอาไว้ เดี๋ยวเราไปกันที่วัดกาหลงกันต่อเลยค่ะ นี่นะคะ วัดกาหลงเรามาถึงแล้ว เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในเพื่อที่จะรับเหรียญบูชานั่นเองค่ะทุกคน ตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่ วางของท่านสรีระของหลวงพ่อสุดนั่นเองนะคะ นี่นะคะรูปปั้นของหลวงพ่อสุดที่ใหญ่ที่สุดของที่นี่บรรยากาศของวัดนะคะ มาชมบรรยากาศของวัดกาหลงอีกรอบหนึ่งนะคะ นี่นะคะบรรยากาศของการรับเหรียญนะคะ นี่นะคะทุกคนเหรียญที่เราจองนะคะจะเป็นเดี๋ยวก็จะมาที่วัด เกตมดีศรีวรารามนะคะ เดี๋ยวเราจะมาวัดที่แห่งนี้กันนะคะ นี่นะคะถึงวัดแล้วนะคะ ตรงนี้คือภายในวัดนะคะ เดี๋ยวหาที่จอดรถก่อนเดี๋ยวจะพาทุกคนเข้าไปชมด้านในกันนะคะ ถึงแล้วนะคะวัดนี่นะคะ วัดเกตมดีศรีวรารามนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมด้านในกันนะคะ นี่นะคะอุโบสถหลังใหญ่มากๆเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวแมวขออนุญาต นำดอกไม้ธูปเทียนไปบูชาก่อนนะคะ นี่นะคะภายในวัด ตอนนี้เราก็ได้กราบไหว้ขอพรแล้วถวายสังฆทานไปเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะทุกคน มีไปจนถึงตรงนู้นเลยนะคะ นี่นะคะ เสียดายมากๆเลยค่ะทุกคนไม่ได้เปิดให้เราเข้าไปชมด้านในกัน เป็นอุโบสถหลังใหญ่นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปในเจดีย์ตรงนี้นะคะ เดินมานะคะ ตรงด้านหลังนี้นะคะ เป็นท้าวเวสสุวรรณเดี๋ยว ข้างหน้านี้นะคะก็จะเป็นท้าวเวสสุวรรณ ท้าววิรูปักษ์มหาราชนะคะ ท้าววิรุฬหกมหาราช แล้วก็ตรงนี้จะเป็นท้าวทัตตรถมหาราชนะคะ องค์สีเหลือง อ่านผิดคงต้องขอกราบ ขออภัยด้วยนะคะ สีเขียวนี้ก็จะเป็น ท้าวเวสสุวรรณมหาราชนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเข้าไปด้านในของเจดีย์นี้นะคะ นี่นะคะเราก็ได้กราบไหว้ขอพรท้าวเวสสุวรรณไปแล้วนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะเข้ามาตรงพระบรมธาตุเกตุมวดีกันนะคะ เพื่อจะมาขอพรพระบรมสารีริกธาตุตรงนี้นะคะ เขาบอกว่าถ้าเราอธิษฐานแล้วได้ สำเร็จ นะคะ ให้มาห่ม ผ้า บูชาพระบรมสารีริกธาตุมีทั้งผืนเล็กและผืนใหญ่นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้ามาด้านในกัน นี่คือรัชกาลที่ 5 นะคะ เดี๋ยวพาทุกคนเดินรอบๆ
หลาย
เมื่อกี้นะคะเหมียวก็ได้กราบไหว้ขอพรพระบรม ธาตุปทุมมวดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปตรงจุด อื่นต่อนะคะ เดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นพระพุทธรูป เรียงรายอยู่ตรงนี้นะคะ เมื่อกี้เราไม่ได้พูดเนื่องจากมีแม่ชีนะคะ ได้นั่ง กรรมฐานก็เลยส่งเสียงดังไม่ได้นะคะ นี่นะคะ ทุกคนคะเหมียวขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าหากทุกคนชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เหมียวด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป สถานที่เก่าแก่ วัดเก่าแก่ หรือสถานที่พัก เหมียวจะหาวัดที่ดีให้ทุกคนได้ดูได้ชมได้ติดตามต่อๆไปค่ะ ขอบคุณค่ะ